สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน คลิปนี้นะครับ ผมจะมาสรุป เกมระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนาม ให้ท่านผู้ฟังที่เคารพครอบครัวฟุตบอลไทยทุกท่านได้ฟังอย่างชัดๆนะครับ ว่าผมมองอย่างไร หวังว่ามุมมองของผมเนี่ย นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อการชมฟุตบอลของท่านนะครับ ว่า เราจะได้มีความเข้าใจ นะครับในหลายแง่มุม ซึ่งผมจะค่อยๆพูดไปนะครับในแต่ละคลิป จะค่อยกระจ่างเรื่องนี้ ผมไม่พูดแล้วครับว่าอะไรมันเกิดขึ้นมาบ้างให้มากมาย เพราะว่าสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ย ถ้าเพื่อนจำได้ดีนะผมจริงๆผมอยากจะพูดจริงๆนะ เมื่อ ก่อนการแข่งขันในช่วงเริ่มแรกๆเนี่ย ที่ซวนเซินลงสนามนัดแรกนะครับ ผมบอกไปแล้วครับว่าตัวผู้เล่นตัวนี้จะเป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้ทีมชาติไทยลำบาก นะครับ ก็มีเพื่อนๆมาแย้งหลายคนว่าก็แค่นักเตะคนหนึ่งไทยลีกของเราก็มีนักเตะ ที่เป็นบราซิลเป็นยุโรปหลายคน คือผมพูดอยู่ครับว่าไอ้นักเตะคนนี้ไม่ธรรมดาครับออกไปทางโคตรบอลนะฮะ นะครับบางคนก็คิดว่าผมพูดเกินไป ก็ คือจริงๆก็ต้องฟังหูไว้หูแหละครับอย่าเชื่อผม แต่ถ้าเกิดอยากจะเชื่อผมให้ฟังคลิปนี้ครับ ว่าต่อไปมันจะเป็นอย่างไร นะครับเพราะว่าเราดูบอลเราต้องมีสมาธินิดหนึ่งนะครับ คือเราต้องไม่ขึ้นไม่ลงนะกับสิ่งที่แพ้ที่ชนะกระแสดราม่าอย่าไปสนใจครับ เหมือนที่ชีพูดนะกรรมการจะเป่าอย่างไรก็เรื่องกรรมการเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงการตัดสินได้ แล้วก็อิชิพูดคำหนึ่งนะครับว่า เราแพ้ฟิลิปปินส์ 2-1 กับแพ้ ทีมชาติเวียดนาม 2-1 ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ถามว่าเรามีทางชนะทีมชาติฟิลิปปินส์ ทีมชนะทีมชาติเวียดนามเหมือนกับฟิลิปปินส์ในบ้านได้ไหมได้ครับ ได้ครับแต่มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องคุยกัน นะครับ การมาเยือนของเวียดนามนะครับที่จะมาเยือนเราในเลกที่2นัดชิงชนะเลิศฟุตบอลเวฟปีนี้นะ ถือว่าเป็นจุดสำคัญพอสมควร ต่อพัฒนาการฟุตบอลไทยนะครับ มันจะเป็นดัชนีชี้วัดหลายสิ่งหลายอย่าง แน่นอนครับผมต้องชื่นชมทีมชาติไทยของเรานะ ที่สามารถยกระดับการเล่นขึ้นมาอยู่ในระดับที่ดีมากๆพูดกันตรงไปตรงมาไม่เกรงใจกันเนี่ย เกมของเราเนี่ยเหนือระดับอาเซียนแล้วครับ มีทีมอย่างฟิลิปปินส์กับสิงคโปร์เท่านั้นครับที่ตามเรามาติดๆนะครับผลการแข่งขันก็รู้นะครับว่าเราชนะทั้งสิงคโปร์ชนะทั้งฟิลิปปินส์มา ถึงแม้ว่าฟิลิปปินส์จะชนะเราในเลกแรก ในบ้านเขาซึ่งเต็มไปด้วย สิ่งผิดปกติ VAR เยอะแยะครับ แต่ในที่สุดสกอร์รวมก็บ่งชัดชี้ชัดนะครับว่าเราเหนือกว่าฟิลิปปินส์เหนือกว่าหลายหลายประการครับ รูปแบบการเล่นเราก็เหนือกว่า รวมทั้งสิงคโปร์ด้วยเขาตามเรามาติดๆครับ ในขณะที่ขาข้างหนึ่งเราก้าวออกนอกอาเซียนไปแล้วอยู่ในระดับเอเชียไปแล้วนักเตะของเรายังไม่สมบูรณ์ครับ ขาดเอเลียสดอเลาะ นะครับขาดหลายตัวครับในทีมนี้ที่ยังไม่สมบูรณ์เราเอามาเท่าที่เราเอามาได้ ในการแข่งขัน AFF แต่ระดับ รูปแบบการเล่นเกมเราไม่ได้เป็นรองใครครับ จะมีบางช่วงบางตอนที่นักเตะเรามีอาการป่วยอาการบาดเจ็บเท่านั้น นะครับที่มันอาจจะ drop ลงหน่อย และมีประเด็นเกี่ยวกับกรรมการบ้างความไม่พร้อมสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับรวมทั้ง passion ของการต่อสู้ของคู่แข่งเราด้วย ปัจจัยมันเยอะนะครับเราจะมาโฟกัสอย่างเดียวไม่ได้ แต่บทสรุปนะครับในการแข่งขันที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงแมตช์สุดท้ายที่เราเจอกับเวียดนามผมบอกตรงเลยครับว่า ผมพอใจนะกับฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยดูมีอนาคตครับ คำว่าดูมีอนาคตกับไม่มีอนาคตมันต่างกันเยอะครับ ฟุตบอลเวียดนามถึงจะมีราฟาเอลซันมานะครับฟุตบอลของอินโดนีเซียถึงแม้ว่าจะโอนตัวมาเต็มทีม ลูกเซี่ยวเขานะ แม้มาเลเซียจะเดินตามอินโดนีเซียด้วยการโอนตัวนะ แต่ผมบอกไว้เลยครับ อนาคตเนี่ยผมยังมองไม่เห็นด้วย ว่าทีมชาติเหล่านี้จะไปอย่างไรรวมทั้งกัมพูชาด้วย จะไปอย่างไรล่ะครับ มันเป็นการเล่นนะครับเพื่อการแสดงเท่านั้นครับมันเป็นคอนเทนต์มันเป็นฟุตบอลคอนเทนต์ครับ ลักษณะการแสดงเพื่อชัยชนะเพื่อจะให้เกิดกระแสฮือฮาขึ้นในประเทศบางช่วงบางตอนเท่านั้น อนาคตคืออะไรครับอนาคตคือเหมือนทีมชาติญี่ปุ่นไงครับ ก้าวจากระดับเอเชียธรรมดาธรรมดากลายไปเป็นทีมระดับโลกไปแล้วครับ นั่นคืออนาคต แล้วฟิลิปปินส์นะครับกับสิงคโปร์อนาคตคืออะไร อนาคตคือเขาต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ เขามีนักเตะลูกครึ่งเต็มบ้านเขาอยู่แล้วครับทั้งสิงคโปร์ทั้งฟิลิปปินส์นะรวมทั้งโอนตัวเนี่ยเขาเป็นธรรมชาติของเขา อนาคตของเขาเนี่ย มันอยู่ที่ว่าเขาจะสามารถจัดการลีกภายในเขา ได้สมบูรณ์หรือไม่นะสิงคโปร์ก็ทำลีกได้ดีนะ แต่ฟิลิปปินส์จะอ่อนเรื่องบอลลีก และการพัฒนาเยาวชนฟิลิปปินส์ยังอีกนานครับ ตอนนี้เขาดีที่เขามีโค้ชกาเปยัสนะครับเท่านั้นครับ อย่างอื่นเนี่ยฟิลิปปินส์ยังต้องปรับปรุง และฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่ส่งออกนักเตะนะครับ เป็นรายได้ของเขาส่วนหนึ่งนะเขาใช้ซอฟต์พาวเวอร์แล้วนะนักเตะฟิลิปปินส์เนี่ยนักเตะลูกครึ่งตัวโอนเขาเนี่ย เป็นนักเตะส่งออกของฟิลิปปินส์นะครับที่มาค้าแข่งยังลีกต่างๆโดยเฉพาะที่ไทยลีกของเราเนี่ยเยอะครับ อย่างทาบินัสเนี่ย นะครับก็สามารถเป็นกำลังหลักของทีมชาติทีมบุรีรัมย์เราได้นะครับ นี่เองครับเป็นสิ่งที่เรามองภาพรวมๆนะโดยที่เรามีสมาธิเรามองอย่างนี้นะ การที่เวียดนามมีราฟาเอลซันเนี่ย ถือว่าเอาราฟาเอลซันเนี่ยถ้าจะว่าเป็นโค้ชบอลก็ไม่ผิดนักนะครับอย่างที่ผมพูดในหลายๆคนว่าผมพูดเกินไปก็ดูสิครับ ใครจะเอาอยู่ครับกระทิงตัวเนี้ย โอ้โหเล่นเหมือนวัวเหมือนกระทิงอ่ะ นะครับ ดุดันนะครับ การยิงประตูเขามีเซนส์ฟุตบอลเต็มร้อย นะครับจะว่าอืดอาดก็ไม่เชิงนะกล้ามเนื้อเขาใหญ่แต่เวลาเข้าไปก็เร็วเหมือนกัน นะครับแรงเบียดแรงกระแทกเขาดี ยากที่คู่แข่งจะจับได้นะ เอาราฟาเอลสั้นอยู่เนี่ยผมคิดว่ามีโจนาธานแหละจะเอาอยู่แล้วก็เอเลียสดอเลาะเท่านั้นครับ ที่เหลือเนี่ยเอาอยู่ยาก ถึงแม้ว่าจะเอาอยู่ก็ยังมีความอันตรายของเตียนลินอยู่นะมีความอันตรายของกวงไฮอยู่ จุดนี้อาจจะเป็นไพ่ใบที่เขา จะใช้สำรองสำหรับถ้าเราปิดราฟาเอลสั้นอยู่ก็ต้องระวัง นะครับในการมาเยือนเราที่ราชมังคลาวันที่5เนี่ยในมุมมองของผมนะ ตอนนี้ระดับฟุตบอลของ ทีมชาติเวียดนามเนี่ย ถ้าเล่นในบ้านเขาเนี่ยเขาชนะเราครับ1ลูก ในขณะที่เขามีราฟาเอลสั้นเนี่ยนะ ถ้าทีมชาติไทยเล่นในบ้านเขาเขาจะเหนือเรา1ลูก แต่ถ้าเขามาเล่นที่บ้านเราผลสกอร์จะออกมาเสมอครับ ถ้าเล่นอยู่ในระดับที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ย สรุปแล้วถ้วยจะเป็นของเวียดนาม นะครับ แต่นะครับมันมีแต่ด้วย แต่ถ้าทีมชาติไทยของเราเนี่ย ได้แสดงศักยภาพเต็มที่ในการจะก้าวสู่ระดับเอเชียที่แท้จริงเนี่ย มันมีจุดไหนครับที่เราจะสามารถเอาชนะทีมชาติเวียดนามได้ ในระดับฟุตบอลที่แท้จริงของเราเนี่ย จุดนั้นมันจะต้องพร้อมกันด้วยทั้งกองหน้ากองหลังของเราครับ ผู้เล่นในตำแหน่ง ศูนย์หน้า ผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์แดนรุกหรือปีกของเราเนี่ย ที่ทำการบุกเพื่อเอาสกอร์เนี่ย ถ้าเกิดเล่นแบบที่ผ่านมาเนี่ยเราเล่นดีครับแต่เราจะเสมอในบ้าน นะครับ อันนี้ต้องยอมรับได้นะอาจจะเสมอ 1-1 นะครับหรือเสมอ 2-2 เพราะว่าถ้าเรายิงเขาได้ด้วยความยากลำบากนะยิงเวียดนามเนี่ยก็ลำบากอยู่แต่มันไม่ลำบากเท่ายิงฟิลิปปินส์นะ ยิงเวียดนามจะง่ายกว่ายิงฟิลิปปินส์ ถ้าผู้เล่นเรานะครับสุพนัทไม่ป่วยไม่อะไรแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยลงมาตามสภาพปกติเนี่ย เราจะยิงเวียดนามง่ายกว่ายิงฟิลิปปินส์ นะครับเพราะรูปแบบการเล่นของฟิลิปปินส์เนี่ยดีกว่าเวียดนาม แต่เวียดนามเขาดันมีตัวที่ยิงเราได้เหมือนกันทีเนี้ย และเขายิงเราได้ง่ายกว่าที่เรายิงเขาด้วย ก็คือราฟาเอลสันหรือเหงียนซวนเซินเนี่ยเขาจะยิงเราง่ายกว่าที่เราจะยิงเขา ดังนั้นนะศักยภาพเขาจะลดลงเล็กน้อยนะมาเล่นที่กรุงเทพนะเหงียนซวนเซินคนนี้ แต่เขายังมีโอกาสจะยิงได้อยู่ 1-2 ประตูครับ ศักยภาพเราสามารถยิงเวียดนามได้ 1-2 ประตูแน่นอนครับ แต่มันจะยังไม่ดีพอที่เราจะเหนือกว่าแต้มที่เขาเอาชนะเราได้ที่บ้าน2-1 แล้วสิ่งไหนครับที่จะสามารถทำให้เราสามารถเอาชนะเขาได้ ก็คือเราสามารถจับราฟาเอลสันหรือจับตายราฟาเอลสันได้ ด้วยการใช้ตัวผู้เล่นที่มีศักยภาพมากพอนะอย่างโจนาธานเข็มดีหรือใครก็ตามแต่เนี่ย ที่สามารถบล็อกการเล่นของราฟาเอลสันไว้อย่าง 100% นะ เต็มที่ให้เขาทำได้1ประตู นะครับเขามุดไปทำแน่เพราะราฟาเอลซันคนนี้คือนักรบ นะครับรับจ้างนะ ก็คือเขาทำตาม job เขาเขาลงมาทำ job เขาคือยิงประตูเท่านั้น ถ้าทำไม่ได้ถือว่าเขาล้มเหลว เขาไม่คิดอะไรหรอกครับเขาลงมายิงอย่างเดียว นะครับ แต่มันจะมีประเด็นปัญหานะถ้าเกิดคิมซังซิกวางแผนผิดนะ ส่งเตียนลินลงมาแย่งกันยิงกับราฟาเอลซันเนี่ย มันจะเกิดอาการกักเหมือนที่เขาเจอกับทีมชาติสิงคโปร์ครั้งที่แล้วเขากักกันนะครับสองคนเนี่ย มันจะทำให้เขาพลาด ถ้าส่งเตียนลินลงมาราฟาเอลซันจะ drop ลงประมาณ 20-30% ทันทีเพราะจะเปิดทางให้เตียนลิน ตรงนี้จะเป็นโอกาสของเรา คือฟุตบอลเนี่ย ในแต่ละทีในสนามแต่ละนาทีในสนามมันมีค่ามากนะครับในการทำสกอร์ ถ้าราฟาเอลซันเนี่ยมีความกังวลอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย เขาไม่สามารถจะปิด job เขาได้ด้วยการยิงประตูให้ชนะเนี่ย ก็ถือว่าเขาพลาด นะครับถ้าเตียนลินพลาดอีกก็ซึ่งเตียนลินมีโอกาสพลาดสูงนะเตียนลินไม่ใช่ศูนย์หน้าที่ถึงขั้นว่าจะเอาชนะไทยได้นะ ยังอยู่ในระดับปานกลางนะ ถ้าเตียนลินพลาดเนี่ยก็คือพลาดทั้งสองคน ถ้ามาพลาดทั้งสองคนที่บ้านเราคือจบครับ ถ้าเขาส่งเตียนลินลงมาเนี่ยเวียดนามจะแพ้ เรา นะครับ แต่จะแพ้มากพอที่จะให้เราเหนือกว่าเขา2ประตูได้หรือไม่อาจจะไม่พอ นะครับ อาจจะไม่พอ ถ้าเวียดนามส่งเตียนลินลงมา เราก็ยังอาจจะเสมอและยิงลูกโทษกับเขา นะครับในเกมบ้านเรา แต่ถ้าเวียดนามนะส่งราฟาเอลซันลงมาคนเดียวโดยเก็บเตียนลินไว้เป็นตัวสำรองหรือ super sub จนถึงนาทีที่ 70-80 เนี่ย โอกาสที่เขาจะเสมอหรือชนะเรามีสูง และเขาจะได้แชมป์ แต่อะไรครับที่เราทำให้มันแก้จุดนี้ได้ก็คือปิดราฟาเอลซันให้สนิท นะครับต้องวางแผนเป็นระบบเลยในการที่จะใช้ผู้เล่นนะครับในเซนเตอร์แบ็กเราหรือว่าวิงแบ็กเราเนี่ย ปิดการเล่นของราฟาเอลซันให้สนิทให้ได้ ทำไงก็ได้ครับตามระบบโค้ชนะคุณจะทำไงก็ทำครับตรงจุดนี้เป็นเรื่องของโค้ชอิชิ และทีมงานแล้วล่ะครับ อันนี้ผมไม่ขอก้าวก่ายนะ ผมมองในมุมมองที่ผมเป็นครอบครัวฟุตบอลนะที่จะมาเล่าเพื่อนๆฟังในฐานะผมทำรายการนะครับ ผมขอพูดเรื่องนี้ แล้วทีนี้โอกาสที่เราจะชนะเขาเป็นอย่างไรครับผมจะขอพูดภาพรวมนะ โอกาสที่เราจะชนะเขา ทีมชาติไทยเราผมเชื่อว่าเรามีศักยภาพอย่างหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นเบนเดวิด ไม่ว่าจะเป็น เจ้าเช็คนะสุภโชคสารชาติ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง2ตัวผู้เล่นสำคัญนะครับหัวใจของเราแดนรุกก็คือ แพทริกกุตับสันและ เจ้าแบงค์นะครับสุพนัทเหมือนตา แบงค์นี่โดดเด่นที่สุด แบงค์จะต้องเปล่งประกายออกมาให้มันเสมอกับ ราฟาเอลซันให้ได้ในแมตช์นี้ คุณยิงผมก็ยิงครับ แพทริกกุตับสันต้องบวกพลังเข้ากับแบงค์2คนเนี่ย ช่วยกันยิงครับ คือจุดนี้ต้องทำให้ได้คือต้องสร้างความแตกต่างในเกมให้ได้ โดดเด่นขึ้นมาเป็นระดับ MVP ของแมตช์นี้ให้ได้ และยิงประตูให้ได้นะครับทำเกมได้อย่างสวยงามในแดนหน้าให้สมกับ นะครับที่เป็นทีมที่มีการเล่นชั้นนำของอาเซียนให้ได้ ถ้าแดนหน้าเราทำแบบนี้ได้นะครับพลังของแดนหน้าเราเยอะขนาดไหนตรงนั้นแหละครับเราจะสามารถชูถ้วยได้ ในเกมวันที่ 5 ต้อง top form ครับพูดตรงๆเลย ต้อง top form ร่วมกันหลายๆคน นะครับให้ดีกรีมันแก่กล้าให้มันเสมอกันกับราฟาเอลสันให้ได้ และเราจะต้องทำเกมให้ดีกว่านี้โดยการปิดการเล่นของราฟาเอลสันและทำเกมให้เหนือกว่าเวียดนามโดยแดนรุกของเราให้ได้ ถ้าเราทำได้มันถึงจุดที่เราผ่านนะครับไปสู่ระดับเอเชียได้ ตรงนี้จะเป็นสิ่งที่เป็นดัชนีชี้วัดชัดเจนว่าเราก้าวสู่ในระดับที่สูงกว่าอาเซียนแล้ว คือการนะครับทำเกมชนะเวียดนาม โดยที่มีดีกรีนะครับเหนือกว่าราฟาเอลสัน ที่ควรจะมาเสมอเราที่บ้านในขณะที่เวียดนามมีราฟาเอลสันหรือเนียนจอนเซนเนี่ย ระดับบอลเขาสามารถมาเสมอเราที่บ้านได้ แต่นะครับด้วยสิ่งที่มันมีอยู่ภายในของนักเตะไทยเราซึ่งมันมีอยู่แล้ว เราจะต้องชนะเขาให้เด็ดขาด2ประตูขึ้นไปด้วยฝีเท้า นะครับที่เป็นระดับ คือพีคสุดอะ สุดๆของทีมชาติไทยเหมือนสุดๆที่เราเอาชนะฟิลิปปินส์มาได้นะ เราต้องทำอีกครั้งหนึ่งให้ได้ และต้องทำให้ได้ดีกว่านั้นด้วย ถามว่าเราจะชูถ้วยมันยากไหมยากครับยากกว่าฟิลิปปินส์ อิชิได้พูดมาเป็นในและยากกว่าฟิลิปปินส์ แต่ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ แต่สิ่งที่มันตอบแทนในการทำได้ของเราในแมตช์นี้ซึ่งมันเป็นไปได้นะที่เราจะทำได้อะ เราจะชนะเขา2ประตูขึ้นเป็นไปได้ครับไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ สิ่งที่มันจะตอบแทนทีมชาติไทยมาก็คือความมั่นใจ ก่อนที่จะแข่งขันทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพรอบคัดเลือกในเดือนมีนาคมที่เราจะพบกับทีมชาติศรีลังกาเนี่ย เราจะได้ความมั่นใจมาเยอะครับ และผมเชื่ออย่างหนึ่งนะว่าพลังแรงใจจากพี่น้องแฟนบอลเรานะไม่ต่ำกว่า 3-4 หมื่นคนเนี่ย ที่จะมาให้กำลังใจในวันที่5เนี่ยแน่นอนครับตอนนี้บัตรขายเกลี้ยงครับเต็มสนามราชมังคลาแน่นอน ตรงจุดนี้เรามาร่วมช่วยกันนะครับ เชียร์ให้นักเตะไทยเรากำลังใจเต็มเปี่ยมนี่เป็นการเตะทิ้งทวนใน AFF ครับ ศักยภาพนักเตะไทยของเราตอนนี้เอกนิษฐ์ลงได้แล้วนะสุภโชคลงได้แล้ว เบนเดวิดลงได้แล้วนะครับ แล้วผมเชื่อว่า สุพนัทเหมือนตาจะพร้อมมากขึ้นในวันที่5เมื่อเราผนึกกำลังตรงจุดนี้แล้วเนี่ยเราสามารถบดขยี้เวียดนามได้แน่นอนครับ มันต้องประสานกันทั้งแดนรุกแดนรับ คลิปนี้ผมพูดถึงระดับฟุตบอลให้เพื่อนๆฟังท่านจะมองภาพเห็นว่า เวียดนามนะครับ จะไม่สามารถมาเอาชนะไทยได้ในบ้าน เก่งสุดเขาได้แค่เสมอ แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับ เวียดนามที่มีราฟาเอลสันเนี่ย เขาสามารถทำประตูเหนือกว่าเราอยู่1ประตู ถ้ารูปเกมออกมาแบบนี้ถ้าเราเสมอในบ้านเหมือนควรจะเป็นนะเหมือนระดับฟุตบอลที่ควรจะมี คือเราพลาดถ้วย แล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้เราได้ถ้วยตัวนี้ นะครับ ก็คือการเล่นนะครับอย่างพีคที่สุดของนักเตะไทยในชุดกองหน้าที่เป็นยังบัตรเรานี่แหละ บวกกับนักเตะที่มีประสบการณ์อย่างสุภโชคสารชาติเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ย ช่วยกันนะครับทำเกมที่ยอดเยี่ยมที่สุด นะครับ ช่วยกันทำเกมที่ยอดเยี่ยมที่สุด ให้แสดงออกถึงระดับฟุตบอลไทยอย่างชัดเจน ในช่วงนี้ในยุคนี้ยุคอิชิเนี่ย ให้ออกมาให้ได้ในเกมวันที่5เนี่ย แล้วเราจะชูถ้วยแบบสมเกียรตินะชูถ้วยแบบน่าปลาบปลื้มที่สุด ผมเชื่อว่าจุดนี้ทีมไทยเราจะทำได้เพราะกำลังใจจากแฟนบอลไทยทุกคน ตอนนี้ทัศนคติบวกมาเยอะมากผมดีใจมากครับผมปลื้มใจ นี่เป็นนิมิตหมายที่ดีของปี 2025 ที่เราจะก้าวไปสู่ระดับเอเชียได้แล้วครับ ตอนนี้นักเตะไทยเรายังไม่เต็มทีมต้องบอกเลย นะครับยังไม่เต็มทีมทั้งเรื่องนักเตะตัวนักเตะ รวมทั้งความฟิตความป่วยนะครับ เกมที่ฮารุโหดที่ผ่านมามันโหดเหลือเกินครับ AFF ทัวร์นาเมนต์นี้โหดเหลือเกินครับ มันกินแรงนักเตะเราอะ กินแรงกินสุขภาพกินทุกอย่างเลยแล้วเราเจอโปรแกรมการแข่งขันที่ค่อนข้างจะเสียเปรียบเวียดนามด้วย ครั้งนี้เราต้องทำให้ราฟาเอลสันและเวียดนามได้เห็นครับว่า ทีมชาติไทยไม่ใช่ทีมที่ นะครับจะมีนักเตะบราซิลคนเดียวสามารถที่จะมาข่มมาชนะได้ เราคือทีมที่มีมาตรฐานสูงนะ ที่เล่นมาตลอดปี 2024 มาโดยมาตรฐานสูงมาตลอด ถึงแม้ตัวผู้เล่นเราจะไม่ full team แต่เราจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้เวียดนามได้เห็นนะ ว่าระดับฟุตบอลทีมชาติไทยเราอยู่ในระดับไหน หวังว่านะครับคลิปนี้ท่านพอจะมองเห็นภาพนะระดับฟุตบอลของเวียดนามกับไทยในชั่วโมงนี้ที่ผมพยายามอธิบายให้ฟัง นะครับส่วนรายละเอียดเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อไปครับ
Tôi là một chiến binh sao đỏ, tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không thay đổi từ quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia hay đi Trung Quốc, tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim Sang Sĩ, Kim Sang Sĩ đấu chân Việt Nam. ข่อยแม่นทีมชาติลาวข่อยมาซึ่งบักบานเขาว่าข่อยเล่นบ่เก่ง ข่อยฮู้ว่าข่อยเล่นบ่เก่งและข่อยสิเอาชนะอ้ายน้องเนี่ยข่อยสิปราบทีมไทยให้เขาสาไปสุดลำน้ำโขงข่อยคือลาว ข่อยแม่นลาว แม่นแล้ว ข่อยทีมชาติลาว อิชิอิอิชิอิไทยแลนด์อุดโลกน้ำใหม่ช้างศึกฟุตบอลไทยที่เกรียงไกรไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์เราเครื่องศึกทีมสปิริตปราบไปทั่วที่จิตใจนักกีฬา ไทยแลนด์ สู้ตาไทยแลนด์ ไทยแลนด์ น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย Thailand, Thailand, land of football, king of Asian Football Championship of Chucky Asan Mitsubishi Electric Cup High Page Clock Exo Exciting the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game. Tôi là một chiến binh, sau đó tôi là nhà vô địch. Tôi sẽ không thay đổi tuyển quốc gia Thái Lan hay đội tuyển quốc gia Indonesia hay đi trước tôi sẽ thắng bằng phong cách hoặc đẳng cấp. Kim Sang Xịt, Kim Sang Xịt đấu chân Việt Nam. ข่อยแม่นทีมชาติลาวข่อยมาเซ็งบักบานเขาว่าข่อยเล่นบ่เก่ง ข่อยฮู้ว่าข่อยเล่นบ่เก่งแต่ข่อยสิเอาชนะอ้ายน้องข่อยสิปากทีมไทยใหญ่เข้าสาไปสุดลำน้ำโขงข่อยคือลาว ข่อยแม่นลาว แม่นลาว ข่อยทีมชาติลาว อิชิอิ อิชิอิ ไทยแลนด์คือดอกน้ำใหม่ช้างศึกฟุตบอลไทยไทยเกรียงไกรไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ เราเครื่องศึกทีมสปิริตรักไปทั่วทิศจิตใจนักกีฬา ไทยแลนด์สู้ตา ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ น้ำใจนักกีฬามหาอำนาจลูกหนังไทย Thailand, Thailand, land of football, king of Asian Football Championship of Chucky Asan Mitsubishi Electric Cup High Picture Clock Exo Exciting the biggest football tournament in the ASEAN region. Now every team comes strong and scary. This battle is like a football war game.